บุญเอ้ยบุญบุญน้อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกา บุญสลองศาลาบุญปันเขาจีบุญผีกินน้ำ มือนี้กับผมหมอลำปฏิภาณลือซา มาลำมือนี้หมอแค้นลิด จากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์มาลำและหมอแค้หมอลำภูวนาถเพชรสามสีมาลำและหมอลำบัวตองน้อยรถเด็ดมาลำหากผิดพลาดบางคำขออย่าได้ห้องดา หมอลำ เด้อ โอ ละนา พาคุณ เอ๋ย การุณาไว้ก่อนพี่น้องทั้งหลายหนังกำลังเริ่มฉายผ้ากันออกฉากนักล่ำดีฝีปากเริ่มโอสองสามพอเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่มาโตเก่ากำลังเคยสันหนามหูข้อบ่ทันนอน ตั้งสติไว้ก่อนคอยอดกันเดียว กะเสด็จกำลังเหนียวหูข้อพุ่งฝืดขอพี่น้องยาสิคืดหอนอกอ่อนใจ แม่นจังไหนเวลายังมากได้แข็งมาพ่อเขาจังเอิ้นว่าหมอลำดีซื้อกองมันจังมีแม่ซองบอนดับบอนดีพอเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่ถ้าหากก่อนบอนดีเฮ็ดจังไหนเพิ่นสิสาเฮ็ดจังไหนเพิ่นสิว่าหัวไม่ลำก่อนนอเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่บ่อึดทั้งก่อนบ่อึดทั้งก่อนทองมาเต็มทองหมอลำสองคนนี่ลำดีทั้งคู่เด้อย่าพ่อนอย่าแม่พวกเจ้าคงละสิหูดูแล้วสุปการอยู่คนละทินบ้านละคนละสำนักศิษย์นันเดอศิษย์มาคนอาจารย์สั่งสอนความหูจังว่าคู่ของขาอุดมศิลป์สอนสั่งคู่ของขาพ่อจำนุ่งสอนสั่งคู่ของขาพ่อจำนุ่งสอนสั่งการตั้งลำบานันบ่เคยย่านผู้ใดแม่นสู่ใดบ่ใดแม่นสู่ใดบ่ใดเขาไล่บ่มีหนีปฏิพันธ์ใจลำบ่ถอยพ่อกาวพ่อกาวสิลำหันหาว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 คือคู่เพิ่นว่ามีแต่เจ้าขึ้นหนามีแต่เจ้าขึ้นหนามีแต่เจ้าขึ้นหนาบ่มีลาอ่อนไผ
มันบ่สนใจ